วันนี้มาสเตอร์ลีดู safe มากเลยนะคะ
เหนื่อยค่ะเหนื่อย
ถ้าให้คะแนนนะครับ 8 EP ที่มี mission อะคลิปของมาสเตอร์ลีเดียเนี่ยคลิปก็ดีจริงๆ แล้วคลิปก็แบบแพ้น่าโกรธหลายครั้งอะแต่ทุกครั้งอะเขาจะแพ้มาสเตอร์ลูกเกดที่ทำผิดกฎทุกครั้งเลย เอ็นดูเขานะเขาคงท้อมากแล้วล่ะ
มันก็คงไม่ happy หรอก มันไม่มี standard อะไรที่วัดอะไรได้เลยอะค่ะทำคลิปดีแค่ไหน ทำตามกฎขนาดไหน key message ครบขนาดไหน มันไม่มีอะไรมาวัดได้ ถ้าให้คอมเมนต์ตรงๆ เรื่องเวลาการส่งคลิป เราตรงเวลาตลอด แต่ทีมอื่นไม่ตรงเวลา เราทำตาม brief ตลอด แต่คนอื่นไม่ทำตรง brief ถ้าเขาจะไม่เลือกเรา ก็คือเขาจะไม่เลือกเรา ทั้งๆที่คลิปก็ไม่ได้มีอะไรบกพร่อง standard เปลี่ยนทุก EP ค่ะ รู้สึกเหมือนเย็นชาไม่มีความรู้สึกอะไรแล้ว เพราะว่าเหมือนทำใจมาแล้ว พอแล้วไม่ได้แบบหวังอะไรแล้ว
มาสเตอร์ลีเดีย คุณอย่าท้อนะ คุณอย่าออกจากวงการนะ ผมขอร้อง ผมกลัวอย่างเดียวเนี่ย จบรายการนี้คุณจะโทษตัวเองอะอย่านะมาสเตอร์ลีเดีย เจอกันวัน final